เดี๋ยวจะขออัดวิดีโอไว้นะคะ นี่คือปุ๋ย แร่ธาตุภูเขาไฟนะคะ ปุ๋ยใบหยก แล้วต้นขนุนต้นเนี้ยมันโดน ข้างบ้านเนี่ยเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเขามาฉีดถูกขนุนเนี่ยนะคะ ตายแล้วนะคะพี่น้องไม่มีอะไรเหลือละ ดูนะคะ เดี๋ยวครูอีท จะเทสโดยการใช้ปุ๋ยใบหยกเนี่ยโรยรอบๆนะคะ ดูซิว่ามันจะฟื้นไหม ดูซิว่ามันจะฟื้นไหมโรยไปตรงนี้นะคะ โคนต้นเนี่ย โรยไปนะคะ โรยไปเลย นะคะ ดูซิมันจะฟื้นให้ครูอีทไหมเดี๋ยวเรามาลดน้ำกัน นะคะ ลองดูนะจะอัดไว้ บันทึกไว้นะคะ มันจะฟื้นไหมพี่น้องคะวันนี้วันที่3แล้วนะคะ ต้นขนุนที่ครูอีทใช้ใบหยกรดเอาไว้นะคะ จะบอกพี่น้องว่า เคยท้าลูกค้าว่าถ้าเอาปุ๋ยใบหยกไปรด ข้าวที่มีปัญหาแกรนไม่กินปุ๋ยเนี่ยแห้ง เหลืองจนจะตายเนี่ยถ้าไม่ฟื้นภายใน5วันเนี่ย3วัน5วัน ครูอีทไม่เอาเงินค่าปุ๋ยเลยนะคะ อันนี้เทสต้นขนุนเนี่ยค่ะไม่ได้ไปซื้อต้นใหม่มานะเจ้า นะ มาเบิ้ง นี่ แตก ขนุนฟื้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ประสบผลสำเร็จจ้าใบหยกจ้า